สบายดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมมนต์โอมชาแนล ก็เอาขึ้นรถพี่นวัดต่อ
อันนี้มันติดได้อยู่
เดี๋ยวบัตรเอาออกนะบัตรเวลาจอดมันสียันนะ ตุ่มลงเวลาเขาเปิด
บ่นับบางคนดูบ่ได้นั่งรถตู้อ่ะ ถ้ามันคนบ่หลายจะได้ใบบ่
เอาแบกเอาไว้ แบกเอาได้จบเจอได้แบกเอา กลัวบัตรเวลาเราจอดนะกลัวเวลาเราจอด
เดี๋ยวยื่นให้มืดด้านในครับ
เดี๋ยวเฝ้าเอานี่
ยื่นให้มืดตรงเนี้ยข้างหลังนี่
ของหลาย
ในตู้ในรถตู้มีของหลาย
เวลาเปิด
ครับเดี๋ยวผมจะยื่นให้มืดด้านใน รอไว้เฉย
ก็ เตรียมความพร้อมนะครับนำในส่วนของเทียนพรรษานะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสังฆทานนี่ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับในส่วนของรถพี่อาชิตกับรถของคุณลุงเนาะในส่วนของรถกระบะครับ วันนี้นะครับพี่น้องก็คือ9วัดนะครับก็ ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมกันนะครับพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกเนาะ นะครับเนื่องในวันเข้าพรรษานะครับประจำปี 2567 นะครับ ร่วมเป็น เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับจากชุมชน วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับนาลุงช่างป้าสวนผักนะครับโค้งน้องนาจำปาดงบ้านจำปาดงเหนือครับ เพื่อเป็นการนะครับ สืบสานประเพณีนะครับ ของชาวพุทธเราเนาะรวมถึงนะครับ เป็นการร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ ทนุบำรุงวัดวาพระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปครับ
โอเคเราบอกคุณชายที่จะได้นี่
เมื่อแล้วว่าอยู่ฮ่า
ทูบใช่ไหมครับลุง
เอาขึ้นอีกเป็นหยัง
ทูบกับกล่องอะไรเนี่ยครับ
มันยังสูงคนเดียว
กล่องจะเป็นขาเทียน กล่องเล็กกับกล้องเล่งกล้องเล่งเนี่ยขาตั้งเทียน เอ้าไม่หมดบ่โอ้ยปิดลงไหมนี่
อ๋อ
ไปตัวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ย สอดข้างล่างสอดแล้วบ่
สอดไปอันนึงแต่ว่าเพิ่นเก็บขึ้นแล้วครับเอาประมาณนี้นะจะ
เบาะหลังใส่เทียนก็ได้ มีคนนั่งกี่คน
เอาขึ้นอีกบ่
มองนั่งกันท้ายรถกระบะอะไรเนี่ย
ขาด้านหน้าใส่ของที่วัดก็ได้รถ ป้าแตนทูบใช่ป่ะ ทูบใหญ่9ห่อแม่นยี่บ่
กล่องนี้ก็ใช่เหรอฮะ
ก็ใส่หมดแล้วห่อใส่หมดแล้วของทานอ่ะ
ทูบนะเซอร์แล้ว
กล่องนั้นเอาไปใส่รถที่
เอาไว้ใช้นี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้ใช้นี่
ไม่เอาละ
พูดจา
จ้าจ้าจ้าถวาย
จ้าจ้าจ้า
จ้า
กล่องนี้เหรอฮะ
นั่นของบริษัทครับ ไปบ้านนอกจะทำเหมือนหนักหลาย ก็ได้หนักเลย เบิ้งเขายิงหัวเบิ้งมือเดียวนี่
ยกมือเดียว
เอาละเอาละปล่อยดู
มันสิเตะ
ปล่อยดูนะฮะน่ะเขายังยกได้เลยมือเดียวเลยเจ้าเฮ็ดที่จังของหนักเอาไปป่ะเนี่ยมันหนักอยู่ด้วยนี่
ไปจะมีพูดนะพูด
เอาไปนี่
โอ้ย
เฮ็ดคือจังแบบโอ้ปากบิดปากเบี้ยว
ก็ต้องระมัดระวังกลัวมันตก
ไอ้ เสือตรงนี้ไอ้ร้านกาแฟเปรี้ยวเปิดยัง แล้วไอ้เปรี้ยวไปไหนเนี่ย เอาไอ้มันไม่ได้ให้แอดมินไปโรงเรียนบอก ทำไมมันทำตัวขี้เกียจแบบนี้วะ ลูกมัน
แอดมินไม่สบายป่ะลูก
ใช่ โอ้ยเมื่อวานมันก็เล่นอยู่ทั้งวันทำไมมันไม่พยายามมาให้ลูกมันไปโรงเรียนวะเนี่ย ถ้ามันไม่ไปโรงเรียนมันควรตื่นเลยแล้วเปรี้ยวเนี่ยต้องไปงานกับเขาเนี่ย โทรถามนี่ย่าที่เปรี้ยวน่ะมันจะไปทำบุญเขาป่ะเนี่ย
ก็ในส่วนเทียนเข้าพรรษานะครับ เทียนที่จะนำถวายนะครับ ก็ นำขึ้นรถนะครับ ทาง ใบบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนบริเวณด้านในนะครับ ทาง คุณป้าสวนผักนะครับ แล้วก็ทาง คุณพี่นุวัฒน์เนาะแล้วก็ทางแอดชิดนะครับกำลัง ดำเนินงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของจตุปัจจัยต่าง ๆ นะครับ ที่จะนำ ถวายทางพระคุณเจ้าต่อไปนะครับผม
ไอ้เปรี้ยวอยู่ไหนเปรี้ยว
สำหรับวันนี้นะครับในช่วงของภาคเช้านะครับ ในช่วงของภาคเช้าก็จะมีฝนตกนะครับ สืบเนื่องต่อมาจากตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็ในช่วงภาคเช้านะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับ ก็ได้รำนะครับ เพื่อเป็นการถวายองค์พระปู่นะครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับ ทางของคุณแม่นกน้อยมีชโยเนาะที่อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ก็ขออำนวยพรให้ทางคุณแม่นกน้อยมีชโยนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม แล้วก็ธุรกิจหน้าที่การงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกประการนะครับผม บริเวณลานองค์พระปู่เนาะฝนตกมาก็จะ มีน้ำขังนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ก็ เมื่อเช้าเราได้รำนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นไม้ต่างๆ ดอกไม้นะครับ ก็ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ถือว่า สามารถที่จะนะครับ ทดแทนการรดน้ำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ดอกมะลิเนาะนะครับ กำลังนะครับเบ่งบานสวยงามนะครับ นำพาพี่น้องมาบริเวณด้านหลัง องค์พระปู่นะครับ ก็ขออำนวยอวยพรพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็ขอฝากในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีม เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับ เซรั่ม TP Coffee TP โกโก้ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟครับ 0927947526 add ไลน์ TP Skin Official นะครับ ผ่านยูทูบเบอร์ นะครับ ทุกๆช่องนะครับที่อยู่ที่วังปู่ปาริจิตนคราชนะครับ ชุมชนนะครับ วังปู่ปาริจิตนคราชนาหลวงช่างประสวนผักครับ โค้งหนองนาจำปาดงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ